Everybody get up. Hey. Everybody get up.
กำลังจะข้ามไปช่องเม็กกันแต่ก่อนอื่นมาแนะนำรายละเอียดกันก่อน แล้วก็อุปกรณ์ว่าเรามีอะไรที่จะต้องใช้บ้างในการผ่านแดนไปช่องเม็กนะคะก่อนอื่นแนะนำคนคนแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราต้องใช้อะไรก่อนนะคะ
ครับเอกสารที่ต้องใช้นะครับ
มีอะไรบ้าง
ที่ใช้ได้ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ อันนี้เป็นใบขับขี่นะครับสำเนาใบขับขี่ก็ได้ครับ ที่มีเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
สรุปก็คือเราจะใช้ได้หมดเลยนะคะ ทั้งทั้งบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่อย่าให้เห็นหน้านะคะ แล้วก็บัตรนักศึกษานะคะใช้ได้นะคะสำเนาทะเบียนบ้านก็ได้ ขอให้แค่มีเลขสิบสามหลัก พอเราได้มาปุ๊บนะคะ ก็เอามาถ่ายเอกสารจะมีร้านถ่ายเอกสารนะคะ
อันนี้จะใช้สำหรับทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะ
เรามารู้จักกับหนังสือเดินทางของประเทศไทยนะครับ ว่าหนังสือเดินทางของประเทศไทยนั้นมีกี่ชนิด และก็แต่ละชนิดนั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
สำหรับหนังสือเดินทางไทยเป็นหนังสือเดินทางที่ออกให้เฉพาะประชาชนไทยเท่านั้น โดยกองหนังสือเดินทางกระทรวงการต่างประเทศอาจจะออกในประเทศไทยสถานเอกอัครราชทูตในต่างประเทศหรือสถานกงสุลไทยทั้ง แปดสิบหก แห่ง และชนิดหนังสือเดินทางประเทศไทยในปัจจุบันนี้มี สี่ ประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่งคือหนังสือเดินทางธรรมดา หน้าปกสีแดงเลือดหมู ออกให้สำหรับประชาชนทั่วไป หนังสือเดินทางนี้มีอายุไม่เกิน ห้า ปี ประเภทที่สองนั้นเป็นหนังสือเดินทางราชการ หน้าปกสีน้ำเงินเข้ม หนังสือเดินทางมีอายุไม่เกิน ห้า ปี ผู้ถือต้องใช้ในราชการเท่านั้น ไม่สามารถนำไปใช้ในการเดินทางส่วนตัวได้ หนังสือเดินทางประเภทที่สามนั้น คือหนังสือเดินทางทูต จะมีปกสีแดงสด ประเภทนี้จะมีอายุไม่เกิน ห้า ปี ไม่สามารถต่ออายุเพิ่มได้ หนังสือเดินทางชั่วคราว จะมีปกสีเขียว หนังสือเดินทางชั่วคราวนี้มีอายุ หนึ่ง ปี จะออกให้ในกรณีที่คนไทยทำหนังสือเดินทางสูญหายหรือหมดอายุ และมีความจำเป็นเร่งด่วน จะต้องเดินทางไปต่างประเทศ โดยไม่อาจออกหนังสือเดินทาง e-passport ได้ นอกจากนี้ยังมีอีกสองประเภทพิเศษคือ หนังสือเดินทางพระ ออกให้สำหรับพระภิกษุและสามเณรที่ได้รับอนุญาต เดินทางไปต่างประเทศตามในระเบียบมหาเถรสมาคม และหนังสือเดินทางเพื่อไปประกอบพิธีฮัจญ์ออกให้ชาวมุสลิมเพื่อเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์หนังสือเดินทางประเภทนี้จะมีอายุสองปีเท่านั้น
ยื่นเอกสารนะคะที่ช่องที่หนึ่งนะคะ สำหรับค่าเอกสารนะคะ จะเป็นตกคนละสามสิบบาทนะคะทำแบบ border pass แล้วพอเรายื่นเอกสารตรงนี้เสร็จก็ต้องไปติดบาร์โค้ดที่ร้านถ่ายเอกสารอีกครั้งหนึ่งจะยุ่งยากเลย
パッとパッと晴れやかに咲かせましょう花のように。
การจัดทำบัตรผ่านแดน บอเดอร์พาส เป็นความรับผิดชอบของกรมการปกครอง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินเข้าออกบริเวณพื้นที่ชายแดนควบคู่ไปกับการรักษาความมั่นคงภายใน ให้เป็นไปตามข้อตกลงว่าด้วยการเดินทางข้ามแดนระหว่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยมีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านจำนวนสี่ด้านได้แก่ พม่า ลาว กัมพูชา และมาเลเซีย โดยในปัจจุบันมีจุดผ่านแดนถาวรทั้งสิ้น สามสิบหก จุด ซึ่งบัตรผ่านแดนแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง บัตรผ่านแดนถาวร Border Pass จะออกให้บุคคลสัญชาติไทยที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ชายแดน มีลักษณะเป็นรูปเล่มสีเขียว ใช้เฉพาะจุดผ่านแดนด้านประเทศลาวและพม่าเท่านั้น สอง บัตรผ่านแดนชั่วคราว Temporary Border Pass จะออกให้กับบุคคลที่อาศัยอยู่นอกพื้นที่ชายแดน บัตรผ่านแดนชนิดนี้สามารถใช้ได้ที่จุดผ่านแดนทั้งสี่ประเทศ ซึ่งในการจัดทำบัตรผ่านแดนนั้น โดยปกติจะใช้วิธีเขียนด้วยลายมือ แต่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก กรมการปกครองจึงได้จัดทำโครงการ e-Border Pass หรือการออกบัตรผ่านแดนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว โดยจังหวัดที่ติดกับประเทศลาวที่ให้บริการ e-Border Pass คือ เชียงราย น่าน เลย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร และอุบลราชธานี โดยค่าธรรมเนียมในการออกหนังสือผ่านแดนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ฉบับละ สามสิบ บาททั่วประเทศ เราก็จะมาสรุปนะครับทำการทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ที่หน่วยบริการทำบัตรผ่านแดนชั่วคราว ตอนแรกจุดที่หนึ่งก็คือ เราได้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาใบขับขี่นะครับที่มีเลขประจำตัวประชาชนสามหลักแล้วก็ยื่น ที่จุดที่หนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็จะรับสำเนาเราไป
เขาก็จะดำเนินการ
อ่าแล้วก็จะรับเงินจากเราเลยก็คือจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วเราก็ไปยืนรอคิวถ้าเรารอรับเอกสารก็คือหนังสือผ่านแดนชั่วคราวฉบับนี้
แต่ว่าคืนนี้เราจะได้มาสองแผ่นใช่ไหม
จะได้มาสองแผ่นครับจะมีแผ่นหนึ่งจะวางเขาให้เขาจะให้วางไว้ที่ตะกร้า ก็คือทั้งสองแผ่นเราจะต้องลงลายมือชื่อใต้รูปนะครับใต้รูป
อ่า เซ็นเซนเตอร์รูปไหมคะ
จะให้แผ่นหนึ่งก็คือฉบับจริง
จะไว้ใช้ข้ามผ่านแดนให้เรามาแล้วเราก็จะไปถ่ายเอกสารครับถ่ายเอกสารอีกสำเนาอีกสองแผ่น รวมกับฉบับจริงฉบับจริงเป็นสามแผ่น
จะได้เป็นชิ้นนี้มานะคะ
ครับตอนนี้เราก็จะไปข้ามแดนกัน
ก็คือถ้าเราจะไปวังเต่าใช่ไหมเราแจ้งว่าไปวังเต่าไปได้ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรชายแดนวังเต่าตลาด ลาวบ้านเขาแล้วก็กลับไม่เกินสองทุ่มวันนี้ถ้าเกินสองทุ่มโดนปรับสี่พันบาทต่อคนและสองกรณีที่เราจะไปลาวก็คือไปตลาดวังเต่ากลับไม่เกินสองทุ่มและอีกกรณีหนึ่งก็คือไปปากเซ สี่สิบห้าโลต้องแจ้งว่าไปปากเซถ้าจะไปไกล มันได้สองคืนสามวันจอมาก่อนนั้นก็ได้แต่อย่าเกินสองคืนสามวันโดนปรับสี่พันบาทต่อคน ตมจะปิดสองทุ่ม ถ้ากลับไม่เกินสองทุ่มก็โดนปรับสี่พันบาทเหมือนกัน
เมื่อเราได้หนังสือผ่านแดนมาแล้วนะครับผมเราก็จะไป เพื่อยื่นหนังสือนี้ผ่านไปยังประเทศลาวนะครับงั้นเราไปยื่นเอกสาร ไปประเทศลาวกันดีกว่าครับตามผมมาเลยครับ อันนี้ครับรถที่เราจะไปคันนี้ อ้าว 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 ว่า เอาไม่ใช่คันนี้เหรอเอาเหรอ เอามาเร็วมาวะ
ตอนนี้นะคะอุณหภูมิประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ
หนาว
สุดยอดนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านกรมศุลกากรของช่องเม็กนะครับผม ซึ่งต่อไปเราก็จะไปดูนะครับว่าที่เราจะยื่นหนังสือผ่านแดนแล้วก็ไปยังประเทศลาวเราจะต้องไปทำยังไงบ้างนะครับ
เอฟเอฟไม่มีร่มนะคะคุณเอฟเลยบอกว่าตอนนี้ขอผ่าน ข้อสำคัญนะคะที่จะลืมไม่ได้เลยในการมาช่องเม็กนะคะอย่างแรกคือแว่นตา อย่างที่สองคือหมวกนะคะอย่างที่สามร่มค่ะสำคัญมากๆและอย่างแต่ตัวนี้ลืมเอามานะคะเสื้อแขนยาวค่ะเอามาด้วยนะคะไม่งั้นดำแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่เราจะเข้าไปยื่นเอกสารไปที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปก็จะมีป้ายในข้อระวังนะครับที่ศุลกากรช่องเม็กซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อระวังนี้จะเป็นการพวกห้ามนำบุหรี่ปลอมทุกชนิดเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับผมถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับถึงประมาณ สิบห้า เท่านะครับของการนำสินค้าเข้ามายังในราชอาณาจักร สังเกตดูนะครับด้านบนจะเป็นภาษาไทยส่วนด้านล่างจะเป็นภาษาลาวครับซึ่งเป็นภาษาลาวก็จะมีสองภาษานะครับผมที่สามารถที่จะสื่อสารให้กับคนไทยและก็คนประเทศลาวที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ได้รู้ว่ากฎระเบียบของประเทศไทยมีข้อต้องห้ามอะไรส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องที่เราสามารถที่จะ ตรวจหนังสือเดินทางที่เราไปทำมาคือใบนี้นะครับผมที่เราจะต้องยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อเราจะได้ผ่านแดนเข้าไปได้ ครับ
แต่รู้สึกว่าข้างในเขาจะห้ามถ่ายภาพนะคะ
ครับผม
นะคะเราก็เลยจะยืนอธิบายตรงนี้เอาว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ
ขั้นตอนก็คือเป็นยื่นบัตรผ่านแดนชั่วคราวแล้วก็พร้อมสำเนาต่อเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารขาออกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารประทับตราอนุญาตแล้วเราก็สามารถข้ามแดนได้ซึ่งเป็นเอกสารให้ภายใน สี่สิบห้า วินาทีแล้วก็ สี่สิบห้า วินาทีหรือว่าไวมาก
어, 나를 봐, 나를 봐, 나를 봐. 날 바라봐, 바라봐, 바라봐.
โอ้ยสวัสดี
จุดขาออกเราจะไปประเทศลาวครับ
สามดี สำบายดี มาเร็ว
ยังยังไม่ข้ามยังไม่ข้ามรอให้ข้ามก่อน อันนี้ไทยอยู่
เอาเหรอ
อันนี้ไทยรอข้ามพ้นไปก่อน
ไทยอยู่เหรอ ทางก็จะเป็นภาษาไทยเรียกว่าทางไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทางไปประเทศลาวหรือ entrance ลาว เอ่อ ตามผมมาเลยครับก็จะเห็นนะครับผม จากที่เราสังเกตตัวหนังสือเขาก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาลาวและก็ภาษาอังกฤษเขาจะบอกนะครับว่าสินค้าที่ต้องห้ามที่จะนำเข้าหรือนำออกมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็น จุดที่แจ้งเอกสารคน เข้าเที่ยวตลาดบางเต่า
ยื่นเอกสารประทับตานะครับที่
ครับ
แจ้งเอกสารคนเข้าเที่ยวตลาดบางสาวก็เป็นอันนี้เป็นจุดของฝั่งประเทศลาว อันนี้เป็นภาษา
สบายดีนะ
เขาจะพับประทับตาเป็นสีแดงนะครับไอ้สีม่วงนี้จะเป็นฝั่งประเทศไทย ก็คือเราจะเป็น อันนี้ฝั่งประเทศไทยจะเป็นสีม่วง
สำหรับวันนี้ก็เป็นการแนะนำการเข้าออกเมืองค่อนข้างที่จะ กระชับฉับไว
ก็ร้อนมาก
และก็ร้อนมากนะคะ ตอนนี้ไม่อยากจะพูดเลยและหิวข้าวมากเลยตอนนี้นะคะ คุณเอฟเฟอร์มีอะไรสรุปไหมคะแนะนำไหมคะ
แต่ว่าคือเราก็จะกลับ
แล้วก่อนกลับ
ก่อนกลับที่จริงเราต้องยื่นตรงนี้นะคะ แล้วก็รถกำลังจะชนเราค่ะ หลบรถหน่อยดีกว่า สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็จะออกจากประเทศลาวแล้วนะคะ เพราะว่าไปช้อปปิ้งมา เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากร้อน
ร้อน คุณเอฟเฟอร์กำลังจะละลายไปกับแดดนะคะ ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งตรงที่ฝั่งไทยเลยแล้วกัน
Yeah.
จุดขาเข้านะครับก็คือเข้าในราชอาณาจักรไทยก็คือภาษาอังกฤษคือ arrival ครับ
ทางของเราก็จะมีการกำหนดโทษที่ว่าฝ่าฝืนพระราชบัญญัติยาเสพติดที่ให้โทษนะครับแล้วก็จะมีพวกสัตว์ป่านะครับที่ว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผม ตามหมายไทยที่คุ้มครองก็จะมีตามภาพเลยนะครับ
ในส่วนที่เห็น ป่า นกแขกเต้า
เต่านา มีแลนแลนก่อแยกคำว่าแลนแลนจะมีเป็นตระกูลเดียวกันกับ แต่ว่าเขาจะอาศัยอยู่ในโพรงไม้พวกนี้ครับ แล้วก็เขาจะมีการเคลื่อนไหวที่เร็ว แล้วก็เขาจะไม่ชอบน้ำ
แลนแลนเป็นภาษาอีสานแปลว่าวิ่งนะคะ
งอไม่ใช่
แลน ไม่ใช่เหรอ
ถ้าท่านใดที่ว่าพบเห็นการกระทำผิดก็โปรดแจ้งนะครับสายด่วนหนึ่งสามหกสอง ได้
ฟังฟังฟังกะละมังสักขาวฟังเด้อหล่าผาใส่กะละมังมือนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวส่งคลื่นความยาวทางเส้นนี้ขึ้นคนที่เสนอคนเดียว ข่าวแรกเป็นข่าวชีล่าทหารลาวจับล่ามาขี่ก็เลยว่าชีล่าเดี๋ยวข่าว ข่าวจะไปเป็นข่าวอุบัติเหตุ รถดูดซ่วมตำกับรถหมาแหลกคู่ปรากฏว่ารถดูดซ่วมขาดทุนยับเยินเพราะว่าหมาแลแล้วมากินสินค้าเบิดจบข่าวข่าวจะไปเป็นข่าวผู้มีอากาศเมื่อนี้ฝนบ่ตกตกหัวแลนจะแจกของศาสตร์อุณหภูมิที่ขอนแก่นสูงเพียงเอิก อุณหภูมิหนองคายต่ำเพียงแข้งอากาศสิร้อนยามย่างตากแดดอากาศสิหนาวยามถอดเสื้อใส่น้ำแข็งจบข่าว ข่าวจะไปเป็นข่าวเกษตรเกษตรแก่กินได้แต่ในเกษตรอ่อนกินได้เบิดเปลือกเกษตรซ้ำๆคือแกงหน่อไม้เกษตรสูงคือก้อยไข่มดแดงจบข่าวทำรงพุทธช้ำถ่ายภาพสิริพรธรรมาดิชะแดงต้อง
อ๋อถ้าเกิดว่าเราใช้พาสปอร์ตอย่างเงี้ยนะคะ เราจะสามารถอยู่ ที่ต่างประเทศได้นานเท่าไหร่คะ
พาสปอร์ตก็คือเป็นสากลเราจะแจ้งให้สามสิบวัน
สามสิบวัน
ส่วนตัวนี้คือเป็นข้อตกลงระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดจำปาสักสรุปว่าพา
บริพาสคือเป็นหนังสือที่เป็นสัญญาระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีคือราชอาณาจักรไทยได้ทำสัญญากับจังหวัดหนึ่งคือจำปาสัก
ข้อตกลง จังหวัดจำปาสัก
ครับผมประชากรทั้งสองทั้งสองประเทศนี้สามารถที่จะเดินทางติดต่อค้าขายกันได้ แต่ว่ามีข้อจำกัดหรือมีเงื่อนไขที่ถ้าคนเราเข้ามาในประเทศไทยแล้วไม่สามารถที่จะออกนอกภายในจังหวัดอุบลได้ในยี่สิบสามอำเภอ
ถ้าใช้บอเดอร์พาส
ครับถ้าใช้บริพาสตรงนี้ครับ
ถ้าใช้เป็นพาสปอร์ตก็สามารถเป็นสากล
ครับผม
ใช้ภายในเจ็ดวัน
กรณีที่เราไปแล้วเราทำหนังสือเดินทางหายนะครับ
ถ้าหาย
ครับผม
หายอยู่ลาว
ครับผม
เราก็แจ้ง ห้องการปกครองแขวงของลาว
หน่วยหน่วยราชการที่เรา
ของลาวเพื่อที่เราขอขอหนังสือรับรองให้เดินทางกลับ
เป็นเกียรติมากๆที่คุณพี่ได้มาให้คำแนะนำแล้วก็มาให้ความรู้เป็นวิทยากรให้กับพวกเราในครั้งนี้ก็ก็พวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่และทีมงานขอบคุณครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่
ครับ
ผมได้เที่ยวให้สนุกเพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวว่าโอเค เรามาเที่ยวอย่างสบายใจ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to Space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you.